กลับมาขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ New Toyota Majesty รถตู้เบาะ สิบเอ็ด ที่นั่งในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หลังจากที่ Toyota นะครับได้ทำการหยุดขายไปพักหนึ่งนะครับ เนื่องจากข้อกฎหมายต่างๆนะครับที่ทำให้ไม่สามารถขายได้นะครับ ครั้งนี้ได้ทำการปรับปรุงมาใหม่หมดแล้วนะครับสำหรับเบาะ สิบเอ็ด ที่นั่ง และก็เป็นรถยนต์นำเข้า ซี วี ทั้งคันจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ รวมถึงออปชันนะครับมีการปรับปรุงอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมสรุปมาให้ฟังกันครับ โดยมาเริ่มต้นกันที่ราคานะครับสำหรับ New Toyota Majesty ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นรถยนต์นำเข้า ซี วี ทั้งคันนะครับจากประเทศญี่ปุ่น โดยจะมีทั้งหมด สอง รุ่นย่อยนะครับ เริ่มต้นจากตัว สองจุดแปด Premium เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ มาพร้อมกับราคา หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นตัว สองจุดแปด Grand นะครับ ราคาอยู่ที่ สองล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งจะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น จนถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับ ซึ่ง Toyota Majesty ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ เรื่องของมิติตัวถังนะครับ หรือว่าขนาดตัวรถนะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับ ยังคงมีขนาดเท่าเดิมอยู่นะครับ คือความยาวอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้างนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร และระยะฐานล้อนะครับอยู่ที่ สามพันสองร้อยสิบ มิลลิเมตร ซึ่งมิติตัวถังนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับเป็นดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบนะครับแต่จะมีการปรับปรุงนะครับให้สามารถรองรับมาตรฐานยูโรไฟว์ได้แล้วนะครับในรุ่นนี้ โดยจะเป็นเครื่องยนต์นะครับดีเซล สี่ สูบรหัส หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี นะครับขนาด สองจุดแปด ลิตร วี เอ็น Turbo กำลังแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับ หก จังหวะ รองรับน้ำมันสูงสุดนะครับอยู่ที่ บี ยี่สิบ มาดูกันต่อในส่วนของอุปกรณ์ออปชันนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ จุดที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลักๆนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับก็คือเรื่องของพื้นที่ภายในนะครับ แต่ภายนอกนะครับเรื่องของการออกแบบและการดีไซน์นะครับยังคงเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวชุดกระจังหน้านะครับขนาดใหญ่นะครับเป็นแบบโครเมียม มาพร้อมกับตัวชุดไฟหน้านะครับโคมเดิมนะครับเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์แบบ แอล อี ดี พร้อมกับตัว Daytime Running Light นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เป็นที่เรียบร้อย ด้านข้างตัวรถนะครับเส้นสายก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับ โดยจะมาพร้อมกับตัวล้อลอยนะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ใช้ยางขนาด สองสามห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด ส่วนด้านท้ายตัวรถนะครับก็ยังมาพร้อมกับตัวชุดทรงไฟท้ายแนวเดิมนะครับก็คือตัวชุดไฟท้าย แอล อี ดี นะครับเป็นทรงรูปตัว L นะครับพร้อมกับตัวการตกแต่งโครเมียมตรงกลางนะครับ มาดูกันที่ไฮไลท์ของพื้นที่ภายในกันบ้างนะครับ พื้นที่ภายในนะครับจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงไปหลักๆเลยนะครับก็คือตัวเบาะนั่งนะครับ จากเดิมนะครับที่แบ่งที่นั่งนะครับแถวหน้าสุดนะครับเป็นสามที่นั่งแถวที่สองเป็นสองที่นั่งแถวที่สามเป็นสองที่นั่งและแถวที่สี่เป็นสี่ที่นั่งนะครับในครั้งนี้นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับโดยเบาะแถวหน้าสุดนะครับจะนั่งเป็นสองที่นั่งเบาะแถวที่สองนะครับจะเป็นสามที่นั่งและเบาะแถวที่สามนะครับจะเป็นสองที่นั่งและแถวสุดท้ายนะครับจะเป็นสี่ที่นั่งเหมือนเดิมก็จะรวมเป็นสิบเอ็ดที่นั่งนะครับ ซึ่งตัวเบาะนะครับแถวที่สองกับแถวที่สามนะครับที่ผู้ใช้งานหลักจะใช้กันนะครับยังเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะครับหรือว่าเบาะกัปตันซีทยังคงให้ความสบายเหมือนกับตัวเดิมอยู่นะครับ ซึ่งแถวที่สองนะครับถ้าเกิดจะนั่งแค่สองคนนะครับตรงกลางนะครับก็สามารถพับลงมาได้นะครับสามารถเป็นพื้นที่วางแขนวางแก้วน้ำได้นะครับ โดยเบาะนั่งแถวที่สองและเบาะแถวที่สามนะครับที่เป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะครับตัวนี้ก็มีรองน่องมาให้นะครับโดยครั้งนี้นะครับแถวที่สามก็มีรองน่องที่ยืดออกมาได้นะครับทำให้การนั่งโดยสารนะครับสบายมากยิ่งขึ้น ในส่วนของระบบ Infotainment นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับสำหรับด้านหน้านะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวจอทัชสกรีนตรงกลางนะครับให้มาขนาดแปดนิ้วนะครับใหญ่ขึ้นสามารถรองรับการเชื่อมต่อนะครับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นะครับซึ่งตัวนี้นะครับสามารถรองรับการเชื่อมต่อนะครับ Apple CarPlay แบบไร้สายได้แล้วนะครับ ส่วนอุปกรณ์ออปชันอื่นๆนะครับภายในก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวหน้าจอผู้ขับขี่นะครับเป็น เอ็ม ไอ ดี แบบสีนะครับ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้วมีระบบปรับอากาศนะครับแบบอัตโนมัติแล้วก็มาพร้อมกับระบบปรับสมดุลนะครับ Nano E มีการแยกนะครับช่อง แอร์ ควบคุมนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังกับตอนหน้านะครับ ส่วนการตกแต่งภายในนะครับจะเป็นวัสดุตกแต่งนะครับลายไม้พร้อมกับตัวไฟสร้างบรรยากาศนะครับ Ambient Light รอบคันรวมไปถึงนะครับยังมีม่านบังแดดประตูสไลด์คู่หลังมาให้แล้วก็ม่านบังแดดนะครับกระจกหน้าต่างด้านหลังสุดนะครับส่วนตัวเบาะแถวที่สองนะครับยังมีระบบ massage seat นะครับหรือระบบนวดนะครับมีมาให้เหมือนเดิมนอกจากนั้นนะครับตัวประตูสไลด์นะครับก็เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาพร้อมกับตัวระบบ Protection Jam นะครับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับก็มีมาให้ครบๆนะครับตั้งแต่ระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับจนไปถึงระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับ ซึ่งระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับก็มีทั้งนะครับระบบนะครับปรับไฟสูงอัตโนมัติ Auto High Beam มีระบบนะครับ Blind Spot นะครับเตือนมุมอับสายตา มีระบบ Rear Cross Traffic Alert นะครับเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง มี Dynamic Radar Cruise Control นะครับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน แล้วก็มีระบบนะครับ Pre-Collision System นะครับป้องกันก่อนการชน มี Lane Departure Assist นะครับเตือนเมื่อรถออกนอกช่องจราจร แล้วก็มีระบบนะครับเตือนอาการเหนื่อยล้า รวมถึงนะครับรอบคันก็มีถุงลมนิรภัยนะครับมาให้ถึง เก้า ตำแหน่ง มีกล้องรอบคันมาให้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างครบๆแล้วนะครับ ในส่วนของสีตัวถังภายนอกนะครับของตัว Majesty ตัวนี้นะครับก็มีให้เลือกสองสีนะครับก็คือสีดำกับสีขาว โดยถ้าเลือกภายนอกสีดำนะครับจะเลือกได้ทั้งภายในสีดำและสีเบจนะครับ แต่ถ้าเลือกภายนอกเป็นสีขาวนะครับจะได้ภายในสีดำเพียงสีเดียวเท่านั้นนะครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับของตัว New Toyota Majesty ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่กลับมาขายอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยจะเป็นรถยนต์นำเข้า ซี วี ทั้งคันจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจุดหลักๆที่มีการเปลี่ยนแปลงในตัว Majesty ตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของเบาะที่นั่งนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงจัดเรียงใหม่นะครับ ส่วนเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับก็เป็นมาตรฐาน Euro ไฟว์ แล้ว เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับตัว New Majesty ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้นะครับว่ายังคงน่าใช้อยู่หรือไม่นะครับ หรือว่าควรจะรอนะครับรถตู้ไฟฟ้านะครับจากค่ายทางฝั่งจีนนะครับ คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ